ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ นี่พี่น้องจำได้บ่ถอดหมวกจักหน่อยนะเว้ย
หัวงอกหลาย
ว่าหัวงอกหลายทางมันถอดนี่ก็พ่อมันกันล่ะนี่พ่อนี่พ่อใหญ่เพ่งนี่มานำ อันนี้ตุลาครับตุลา เป็นเวลาจักปีละสองปีละมั้ง สองปีเพิ่งกลับมาพ้อกันนี่ นะครับจึงมีโอกาสมาหาตุลา
ส่วนป่าใหญ่
เบิ่งป่ายางป่ายางแล้วเนี่ยถ้ามันคัก พูดละอู้ยหลาย นี่พี่น้อง เบิ่งนกไก่ป่าแล้วบัดนี้เพาะไว้หลายแห้ง
ไล่เอาเด้อสิมาเด้อ
เก่งแม่นบ่
เก่งเด้อไก่กองก็มีเด้เขาสั่งมาเขา
อืม
ยังได้ยังได้ไปเรียกอยู่นี่สิ
ไก่กองพูดพูดไก่กองเห็นบ่
มันก็บ่บอก
เขาสิแค่แกนะ
จับเอา
อันใด
ไปเรียกครู
อืม
โอ้ยอัน
เจ้าครู
เอาจักครู
จับก็ได้เด้อคันไล่เอา
ฮะ
ไล่เอา
เออนี่ครับนี่นี่เบิ่งเบิ่งไก่ป่าเล่ายางหลายไก่ป่าเล่ายางหลายครับนี่
ค่อยๆอ้อยเอาสิได้อยู่ โอ้ยกันบอกแต่เมื่อคืนจับไว้แล้ว
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
โทรไปหาตัวอ้วนตัวอ้วนเอาไก่ต่อบ่บ่เพิ่นว่า
นี่เหรอเอานี่นี่เอามื้อนี่ล่ะ
เอาแนวห่างออกมาได้
อืมเอามากินข้าวบ่นี่มากินข้าวซะก่อนเดี๋ยวค่อย
จับปั๊บตัวนี้นี่
พ่อครับเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนก
ปลามีปั๊บเลย
ก็มักที่ล่ะ
พ่อ
เอาใจลั่งไปเรื่องอะไรนะ
พ่อ
มาจับได้จับเลยบ่แพง
มากินข้าวซะก่อนกินข้าว
เอาเอากินข้าวกินข้าว
ว่างว่างว่าง บอกว่า
มากินข้าวกันไง
กินข้าวจังเว้ากันกินข้าวกันจัง
ตามมาพี่
ว่า
เว้ากัน
ตาตามมาพี่
กินข้าวกับสักท่า ว่ากินข้าวน้ำสัก
อืม
เอาไปเยอะอ้วน
ท่า
มามามากินข้าว
เขาว่านี่หนึ่ง
ตู้ตู้เอาทั้งคน
ตื่นเดือกหลายเนี่ย
นี่โอ้ยอันนี้กับกินบ่เหมือนนี่เพราะไอ้อ้วนหนึ่งมานี่
เฝ้าอันอันเฝ้าแต่อัน
อืม นี่ทอดหมูตาขึ้น
ว่าแต่ยัน ยันแต่บ่ได้นกเลี้ยวตู้
โอ้ยถ้ามันขึ้นฮอดนึกว่าขึ้นฮอดตุลายังวะ สองปีเด้เนาะสองคือสามผลบ่
มีมีสอนมีสอนอีกบ่ตาตามีสอนอีกบ่
พี่แกน
เดี๋ยวหนูไปเอามา
นี่ตัว บ่เป็นสามปีสิเขาบ่ได้พ้อกันนี่
เจ้าเฮ็ด
สองสามบ่
เอาเขาเจ้าเอาให้เด่น
มาพี่น้องกับเขาหลายๆบ้างนะปลา
ไก่ย่างไก่ย่าง
ปลาคอ
ไก่ย่างอุดร
นี่ไก่ย่างครับไก่ย่าง อันนี้หมูนี่หมูทอดมาจากบ้านครับนี่หมูทอดมาจากบ้าน มาหาตุลาขึ้นฮอดแล้ว
อืม
จักร้อยโลบ่เนี่ยสองร้อยกว่าโลพุ่นละจากสารคามมา ไกลเติบอยู่ แซ่บบ่ไผเพ่ง
แบบนี้จ้ะ
จ้าบอก
อืม
มันอยู่
หากระลำไปเด้อเด้อ ยันน้ำบน
โว้ย ปนผู้ใดคือปนบ้านใดคือคักแต่บ่ คือบ่มีรสชาติอ่ะ
ติดตามไปคลิปตัวนะเบิ่งดู
บนอำเภอขลุม
เบิ่งเพิ่นไปหันมานี่เพิ่นต่อนกสนั่นหวั่นไหว
<laughs>
นี่เด้
ตัวตัวกินข้าวกินข้าวกัน
อยู่ บ่มีหมู่
มีแต่หมูนกน่ะหมู
เรื่องนก
นี่ตา
หมูหมูหมูที่เมาบ่เด้ มุ้ยมุ้ยพวกคนดอกมุ้ยอยู่บ้าน นี่เป็นกล่อง อ่าในนกกระแทกนกต่อเอาไปเอาเมื่อต่อ
ไปน้องแพน
นี่เลย
ไป
เนาะ นกแทกต่อ
เจ้าจะ เนี่ยตามอยู่ลูกแฝดมันได้ลูกแฝดมันมีลูกต่อ
เนี่ย นกต่อนั่นน่ะตัวนึงอยู่หุ่นนกต่อ ให้ผู้ละตัวไปต่อ
อืมครับเป็นหยังน่ะ
อืม ไม่ยากไม่ยากจะบ่มีให้นั่นนะ
นี่ผมหนึ่งเข่าตั้งแต่ตีสามนี่จักบ่
<laughs> นี่เองเลยวะ
ว่า
ออกจากพุ่นมาตีห้า
หนึ่งเอง ทอดปลาเองเนี่ย
อืม อืม
ทอดปลา
เอ้ยทอดหมูเนี่ย
ตีสี่ ตีสี่บนตีนั่นว่ามาตีสี่
ตีสี่กว่าออกจากบ้าน
ตีสี่หาที่
ยังใครก็ไปทางพุ่น
อืมมันไก่เนาะ
งวดที่แล้วของเนี่ยอ้อมไปหมดโอ้ยไป
โอ้ยยังว่าไปไก่คักเนาะ
จังหวัดเลยหุ่นไหม
เนี่ย เจ้าบ่ขับเองรถอ่ะ
ไปมือไหน
เล่าเลย
โอ้คือเก่งครับว่ะ
อุ้ย
บ่มีผู้เปลี่ยนเล่นบ่
เปลี่ยนยังไงบ่มีผู้ใด
แล้วระดับไหน
บ่
ครับรถเปลี่ยนคน
เจ้าขับบ่เป็นบ่ <laughs> อืม
บ่แล้วระดับไหน ดังนี้กี่ก็ยังมาจากกรุงเทพนะอ้วนปทุมเนาะ
อืม
อืมแล้วเขาเองเลย
วันนี้มาจากสารคาม
บุญหนินบ่ไก่เด้แล้วข้าม
บ่ ให้รุ่นงามเนาะ มีปลายางแต่ก็ยังออกบ่บ่มีความสามารถออกได้ <laughs> อย่างนี้เงินสงวดเขา
ลูกใต้ซื้อให้
อืม คือที่เขาว่าเนาะ
ครับส่งหวดเอง
อืม
ออกเลยดู สิไปมาหากัน
มันออกบ่ได้ มันหลายลูกหลายคน
ฮะ
ขอเรืออยู่หลายคน
จริง
มันก็ว่าผู้นั้นมันก็ว่าผู้นี้ผู้อยู่น้ำก็แอลได้นั่นได้นี่
อืม
เลี้ยนก็เลี้ยน
ไอ้คือบ่ไม่กรีดยางซอยสัน
ได้โทรศัพท์ก็ได้ไอโฟนผลราคาสองหมื่นผล
มาบ่มากเลยเนาะ อืม
อันธรรมดาบ่เอา บ่เท่หรือว่า
เออ
<laughs> มึงเท่แล้วกูจะตายแล้วก็เนาะ ไปรุ่นเขาเนาะ
เขาตู่คือใบบัวโลนที่ของหนองสารเขาคือใบโลน
โดนแล้วมันโดนมันปงตัวนี่เห็นบ่พุ่นน่ะเห็นบ่มันโดนเห็นบ่
มันโลนแล้วนี่มันโป่งแล้วนะ
ถ้าผลบ่ห้ำมัน เนี่ยผลห้ำมันมันโดนใหม่มันปงใหม่จ้ะมันเป็นเพีย
ใบมุ้ยใบไม้เบิ้ล
เปิดเปิดมือ
ได้ไหมหมดได้น่ะ
อืมใบเก้าล้วนมา
เอาขีดทะเลาะหนามันไว้บ่ให้บ่พักมันหนาขีดอย่างนี้ฮะเฮาพักแล้วบัดเฮาขีดแล้วมันอันนั้นนะ มันบ่ออกเออ
ออกตา อืม
คือปุ๋ยเตรียมไว้หั่นน่ะสิบกระสอบฝนตกมาสิใส่ ใส่ไป
จักชั่วโมงนี่จักชั่วโมงนี่ทั้งหมดนี่ กรีดแล้วนี่จักชั่วโมงแล้ว
ขีด แล้วแต่ผู้สาผู้ไหวตัว
บ่จังตู้กรีดนี่ละ
ขีดตีหนึ่งสอดเศร้าแนวขีดสองคน
อืม
ได้แล้วขีดไปหันไปหันนะ สอดเศร้ามับ
อืม
ผมขีดตีนี่ลงไปพุ่น
เอาแล้ว
ผมขีดยางซ่า
แล้วแล้วเมื่อไหร่ที่ค่ะ
พักนายาแล้วก็พูดเนี่ยด้วยบ้านเนาะมันกล่องเนาะมันรู้ว่ามันกล่องไว้เนาะ คุณเอาจีดยางฮะใช้ปุ๋ยหอยกันมา นอนหัวห้อยผู้เดียวอืมคือแค่แท้
คนในจัน
ของแท้แล้วน่ะในตัวอ้วนเอาเมื่อหมดน่ะ
ใส่ของเธอ
นั่นน่ะ
ตัวเนี้ย คือแท้แท้
ผุนอยู่ตันเอาเอาไปต่ออยู่ได้ล่ะมันแค่มันย่านนี่วะ มันจะคว้างในจดคู่สมบุ
อยู่ตันจีนี่
มันย่าน บ่ละธรรมดานกเขาล่มตัวน่ะอยู่ตันพูดอยู่พุ่น อยู่ตันอ้างอ้างตลอดก็อยู่พุ่นหลังบ้านพุ่น เอาโซ่สิมันสิได้เนาะงานผู้รัก
เอามีคนหลักกี่ติ
เฮ้ยรักจ้ะ
ว่า
อืม
หาบ่อยู่ติ
เขาบ่อยู่ที่ไหมติ
สิรักทุกอย่างบ้าน
ก็เจ้าคือต้มจังหวานๆน่ะ
เบื่อผมกันมองได้สิรักผม ผมบ่แกนวะผมบ่
บ่
บ่มักคนสิรัก
อืม
เอายังไว้กันยังใช่เด้ เอายังไว้เฮาเผลอเลยเสียซ้ำโอ้ย
อยู่อยู่อยู่พุ่นบ้านเฮาบ่มี
บ้านผมไปอยู่นี่บ้านผมไปอยู่นี่
อืม สบายบ่
โอ้ยว่างไปหมด
อืม
กินมันน้ำให้น้ำนานยังบ่มีผู้
ผมไปบ้านยังน่ะฝากผู้ไปตั้งจังหวัดเลยกันให้เขาเจ้าเขาจะเอายังไว้ทิมไว้วัดน้ำรถไถรถเธอเขาจอดไว้น้ำให้เขาบ่เสียเขาว่า
นั่นน่ะนั่นน่ะบ้านนั่นคือกัน
กินไปน้ำน้ำน้ำมัวรถ
อุ้ยไปอยู่เองซั่นว่าซั่นดอก
เอาไว้น้ำหน้าน้ำไห้น้ำหน้าบ่มีเขามาหาย
อืมเอาไว้เลย อืม รถเขาจอดรถไถสิ่งแล้วจอดไว้จนว่าอย่างยาขึ้นนะเจ้า
อืม
ยาท่วมยายังหมดแล้วบ่มีหยัง
เออโอ้ดีๆว่ะ โอ้ยมันอยู่บ้านสิแล้วว่ะ
ไก่
ตามหากันอยู่บ่
ผมลามไว้อยู่
ก็อย่าไปใกล้มัน
อืมผมลามไว้อยู่
แต่งั้นบ่มา
บ่ลามมาสิได้อะ ให้ที่ใจอ่ะ
ที่ตัวล่ะ
ตึกแสแต่เช้าหุ่น
ธรรมดาละมัน อยู่ที่มัน
ไม่จับ
อืม
ไม่จับแลนน้ำก้นหุ่น รถเป็นหยัง หึรถเป็นหยัง
เราเกี่ยวไปให้หมา
อืมนวลเลย
เราคนมักเลี้ยงหมา
คนทางมาทางแมว
มักแมวอยู่หันกะ บ่มีหมาเจ้าของตัวแต่ว่าหมาพ่นอื่นหาตัวเลี้ยงอยู่ซุมื้อ
คือดองอัน คือดูไอ้ ยิ้มเป็นหมอโอ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
นี่เด้
ล้างมืออย่าล้างน้ำกรดแล้วพี่ล้างโอ้พี่มันค่อยบ่เหม็นน่ะนั่นบ่ค่อยมีน้ำหรอก
ลางน้ำ
นี่แม่นี่แม่
โอ้นั่นมันเป็นอันน้ำมันเหม็นมันอันเป็นน้ำอันน่ะ ในถังถังอัน
ถังดำๆนี่แม่
น้ำเอือเลยจ้ะ น้ำเอือมันน่ะนี่กินร้อนนี่กินร้อน เห็นบ่มีบ่
อ๋อค่ะ
มีบ่ มีเหรอ มีเหรอ
อ๋อไอ้นี่
มีน้ำกรดอย่าไปล้างเลยน้ำกรดได้น่ะ
นกขลุ่มเขาเรียก
หืม
นี่เนี่ย
นี่
ขลุ่มเราไปเรียกว่า
โอ้ยเกือบ
น้ำกรดขึ้น ไปล้างมันคันมือ
มากินของให้ยิ้มกันหน่อย
ยิ้มแล้วเนี่ยนกจ้านกใส่
หาถังน้ำดำนี่เด้อจ้ะ
มาฮะละมาฮะละ
นั่นพวกนั้นน้ำพุ อ๋อน้ำต้องเอามาจากฝั่ง
ขึ้นมาน้ำกรด
โอ้
นอกนี่
อิ่มเหรอพากันย่างหนีเหมือนเหรอที่นี่ นี่พี่น้อง สองปีสามปีจังมาพอตู้ล่าเทื่อหนึ่ง
เพนียดน้ำตัวเนี่ยมาตัวเนี่ยนั่นเห็นอย่างเอาตัวนี้ไม่ใส่น่ะ
อืม หมานบ่
มันน่ะเนาะ
อ่า
นี่แต่บางทีได้เนี่ยผมตัดออกเห็นมา
อืม
มันถือ
แม่น
มันถือแล้วเห็นบ่นั่นคนแล้วเห็นบ่ ของเงินพูนนั่น แล้วตำมันนั่นบักราคาสองพันพุ่นอยู่ใต้อันผมเอาค้างไว้กงใหญ่พุ่น
อืม
แล้วตำคนแตกแต่ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าอัน
เอาตา
มันลั่นก่อน
อืม
เอ็มร้อย
เนี่ยครับยิงเขาอิ่มเหรอก็ตู้ล่าดีใจหลาย
เนี่ยน้ำตา
โดนๆเลยมาพอกัน
อย่าเพ่งน้ำ
ก็ขอขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนกเขาเนาะบัดนี้ เอาคุยเรื่องนี้สักก่อนเบิ่งได้อย่างแล้วหลายหาย
ส่วนบ้าอย่าง
อ่อนซ่อนปลาอย่าง
มันอย่าอ้วนเอาค่ะ
ได้ก็มันก็บ่มีราคาหรอก
อืมบ่มีราคากับไข่ก็บ่มีหยังอยู่ อืมเนี่ยครับ
เนี่ยตานะ
ขอขอบคุณหลายๆครับเจอกันไหมครับเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปนี่ละ
ไกลเนี่ยไกลไกลไปไกล
ท้ายเอาแล้วเดี๋ยวเรื่องใกล้ค่อยว่ากัน
โอ้ยมันว่าจากได้จับไว้ที่